แม่ราตรีเอาใบไม้อะไรให้กุหลาบกินในบางกอกคณิกาซีนนี้สำหรับซีนนี้นะคะเพื่อนเป็นตอนที่กุหลาบเนี่ยได้รับพิษจากต้นยี่โถที่เตรียมเอาไว้ใน อี พี ที่แล้วเพื่อจะสังหารพระยาจรัญแต่ตัวเองเนี่ยก็ได้รับพิษตรงนั้นไปด้วยนะคะซึ่งซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่แม่ราตรีเนี่ยหยิบเอาห่อผ้าขึ้นมาแล้วก็มีใบไม้บางอย่างอยู่ในนั้นใบไม้ชนิดนี้นะคะคือใบว่านรางจืดลีฟก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะเพื่อนเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็ได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่าว่านรางจืดเนี่ยเป็นพืชชนิดพืชเถาค่ะมีดอกสีม่วงซึ่งเราจะเห็นกันในรูปด้านล่างนี้นะคะใบของมันนะมีสรรพคุณในการแก้สารพิษได้ในความเชื่อของคนโบราณเนี่ยจะมีความเชื่อที่ลึกกว่านั้นอีกนะคะคือเชื่อว่าว่านชนิดนี้เนี่ยช่วยแก้คุณไสยมนต์ดำได้แต่จริงๆแล้วในสรรพคุณทางยาเองเนี่ยเขาจะนำใบหรือต้นของว่านรางจืดเนี่ยค่ะมาต้มน้ำและดื่มแก้พิษโดยอาจจะเป็นพิษจากยาเบื่อหรือเป็นสารพิษที่ได้รับจากพืชชนิดอื่นอีกทีนึงนอกจากนี้นะคะว่านรางจืดเนี่ยยังมีสรรพคุณในการกำจัดสารพิษจากพวกเห็ดพิษอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะเราจะเห็นซีนหนึ่งที่แม่ราตรีเนี่ยเคี้ยวใบว่านรางจืดแล้วก็โปะไปที่แผลของกุหลาบซึ่งตัวว่านรางจืดเองเนี่ยนอกจากจะนำมากินเพื่อล้างพิษได้แล้วเนี่ยก็ยังมีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถนำมาตำแล้วก็พอกแผลเพื่อช่วยระงับอาการปวดบวมจากการเป็นแผลได้ด้วยค่ะซึ่งแผลที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นแผลที่มีพิษจากพวกงูแมงป่องตะขาบแล้วก็แมงดาทะเลว่านรางจืดนะคะมีสรรพคุณอีกมากมายหลายอย่างเลยเนาะนอกจากการกำจัดสารพิษก็ยังมีเรื่องของบำรุงหัวใจขับปัสสาวะเรื่องช่วยของความอยากอาหารสำหรับสตรีที่เพิ่งคลอดบุตรก็จะช่วยขับน้ำคาวปลาช่วยให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูเป็นปกติได้ไวแต่อย่างไรก็ตามก็มีข้อควรระวังในการใช้อยู่นะคะเพราะว่าการใช้สมุนไพรแบบทั้งใบแบบเนี้ยคือไม่ได้ผ่านการสกัดเอาเฉพาะสารออกฤทธิ์เนี่ยก็มีความเสี่ยงในเรื่องของถ้าใช้แบบต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็อาจจะมีผลทำให้ตับและไตทำงานหนักได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรจะใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเกินไปเนาะว่านรางจืดเนี่ยเขาก็นิยมปลูกเอาไว้ข้างบ้านกันนั้นเพื่อมีสรรพคุณมีประโยชน์ทางยาหลายๆอย่างที่บอกไปและอย่างหนึ่งคือดอกของมันเพื่อนดอกของมันมีความสวยงามมากนะคะเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยดอกสีม่วงประกอบกับต้นที่มันเป็นเถาเลื้อยสวยงามบางทีมันก็อาจจะเลื้อยเกาะพันเสาพันหลังคาอะไรต่างๆมันก็ทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามขึ้นด้วยได้นะคะอันนี้ก็มาแชร์กันได้นะคะเพื่อนถ้าบ้านใครปลูกว่านรางจืดเหมือนกันนะหรือว่ามีใครเคยได้ยินชื่อต้นไม้ชนิดนี้เหมือนกันลองมาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยเดี๋ยวยิบมาอ่านเหมือนเดิมส่วนบางกอกคณิกากำลังเข้มข้นเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไว้รอติดตามในวันพุธพฤหัสหน้าซึ่งจะเป็น อี พี ที่เจ็ดและแปดแล้วก็จะจบแล้วนะเพื่อนซึ่งจะบอกเลยว่าไม่อยากให้ซีรีส์จบเร็วแบบนี้เลยเนาะสามารถติดตามได้ในช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางแอปวันดีค่ะ